แต้วควงหวานใจประณัยเสิร์ฟช็อตหวานมุ้งมิ้งแต่ถูกโฟกัสขาอีกแล้ว ชีวิตแฮปปี้ทั้งเรื่องงานและเรื่องหัวใจเลยสำหรับนางเอกจากวิกสามพระรามสี่แต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ เจ้าของฉายานาคีลอกคราบ โดยเฉพาะเรื่องความรักกับหวานใจณัย ประณัย พรประภา ที่ตอนนี้ใช้สถานะแฟนมานานกว่า 2 ปีแล้ว มีโมเมนต์หวานออกสื่อไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด อย่างล่าสุดก็ทำเอามดไต่ท่วมไอจีอีกแล้ว เมื่องานนี้สาวแต้วควงหนุ่มประณัยไปเช็คอินที่ชิมชิมแบงคอก พร้อมแชร์มุมมุ้งมิ้งประสาคนคลั่งรัก พร้อมแคปชั่นว่าไว้จอนมีลักยิ้มหน้าก็ดูติมติมไม่ต้องเลยมายิ้ม ยังไงก็ไม่สน Only 90 Kiss No ท่ามกลางแฟนๆ เข้ามากดไลค์ปาหัวใจให้รัวๆ ขณะเดียวกันก็อดโฟกัสที่ขาแต้วไม่ได้จริงๆ เพราะเรียวขาเล็กจนแย่งซีนเต็มๆ